ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 3 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง จงพูดกับร่างกายของคุณ และมันจะฟังคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 37 เพราะว่าพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษ ก็เพราะคำพูดของท่าน พี่น้องคะ คำพูดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังเป็นพลังที่มีศักยภาพสูงสุดบนแผ่นดินโลกอีกด้วย พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งด้วยคำพูด และทรงค้ำจุนทุกสิ่งด้วยคำพูด นั่นคือพระคำแห่งฤทธิอำนาจของพระองค์ เฮบรูบทที่ 1 ข้อที่ 3และตามที่อ่านในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา คำพูดจะกำหนดว่า คุณจะใช้ชีวิตนิรันดร์ที่ไหน ความตายและชีวิตขึ้นอยู่กับคำพูดของคุณ สุภาษิตบทที่ 18 ข้อที่ 21 คุณทำอะไรกับคำพูดบ้าง คุณใช้คำพูดอย่างไร สิ่งหนึ่งที่คุณต้องฝึกฝน หรือการพูดกับร่างกายของคุณ นั่นคือใช้คำพูดของคุณ เพื่อรักษาร่างกายให้แข็งแรงและสมบูรณ์แบบ จงเป่าประกาศเป็นครั้งคราวว่า คุณแข็งแรง คุณมีสุขภาพดี ทุกเส้นใยในตัวคุณ และอวัยวะในร่างกายของคุณ ได้รับการทำให้สมบูรณ์แบบโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ จงพูดกับร่างกายของคุณ แล้วมันจะฟังคุณ ร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกับ “สัตว์” ที่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝน จงยืนยันในสิ่งที่คุณต้องการให้ร่างกายทำ แล้วร่างกายจะเริ่มยอมจำนนต่อคุณ ทุกส่วนของร่างกายของคุณมีสติปัญญา จงสอนร่างกายของคุณ และยืนยันว่าร่างกายต้องเชื่อฟังคุณ แล้วในที่สุดร่างกายก็จะชินที่จะเชื่อฟังคุณ พี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องตั้งใจฝึกฝน ถ้าคุณไม่เคยทำ จงพูดกับสมองของคุณ หัวของคุณ ปอดของคุณ ตับของคุณ ไตของคุณ หัวใจของคุณ เลือดของคุณ และอื่นๆ ถ้าส่วนใดหรืออวัยวะใดในร่างกายของคุณ ได้รับบาดเจ็บ หรือดูเหมือนจะมีปัญหา จงบอกให้หาย แล้วมันจะทำตาม จงระลึกถึงสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในยากอบบทที่ 3 คุณสามารถควบคุมและฝึกร่างกายทั้งหมดได้ด้วยคำพูดของคุณ เพราะว่าเราทำผิดพลาดมากมายกันทุกคน ถ้าใครไม่เคยทำผิดทางคำพูด คนนั้นก็เป็นคนดีพร้อม และสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย ถ้าเราเอาบังเหียนใส่ปากม้า เพื่อให้พวกมันเชื่อฟัง ลิ้นก็เช่นเดียวกัน เป็นอวัยวะเล็กๆ แต่คุยอวดในเรื่องใหญ่โต ยากอบบทที่ 3 ข้อที่ 2 ถึง 5 พี่น้องคะ จงรักษาร่างกายของคุณให้แข็งแรงด้วยการพูดให้ชีวิตกับมัน พระคัมภีร์กล่าวว่า ลิ้นที่ดีเป็นต้นไม้แห่งชีวิต พระวิญญาณองค์เดียวกันที่ทรงชุบพระเยซูจากความตายสถิตอยู่ในตัวคุณ และประทานชีวิตให้กับร่างกายของคุณ พระองค์ทรงนำคุณเข้าสู่ชีวิตและความเป็นอมตะ จงกล่าวยืนยันเหล่านี้ และคำอื่นๆที่คล้ายกันเป็นครั้งคราว คุณกล่าวว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นชีวิตของร่างกายของฉัน ดังนั้นฉันจึงดำเนินชีวิตที่ปราศจากความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ ความอ่อนแอ และองค์ประกอบต่างๆของโลกนี้ สาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ร่างกายของฉันมีชีวิต และเต็มไปด้วยชีวิตที่เต้นเป็นจังหวะของพระเจ้า เป็นผลให้ฉันดำเนินชีวิตในสุขภาพ และความมีชีวิตชีวาของพระเจ้า ฉันดำเนินชีวิตโดยปราศจากความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ ความอ่อนแอ และองค์ประกอบต่างๆของโลกนี้ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก คุณทำอะไรกับคำพูดบ้าง คุณใช้คำพูดอย่างไร พี่น้องคะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องฝึกฝน คือการพูดกับร่างกายของคุณ นั่นคือใช้คำพูดของคุณ เพื่อรักษาร่างกายให้แข็งแรงและสมบูรณ์แบบ จงเป่าประกาศเป็นครั้งคราวว่า คุณแข็งแรง คุณมีสุขภาพดี ทุกเส้นใยในตัว และอวัยวะในร่างกายของคุณ ได้รับการทำให้สมบูรณ์แบบ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ จงรักษาร่างกายของคุณให้แข็งแรง ด้วยการพูดให้ชีวิตกับมันค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์